มาร่วมงาน Choice
ครับผม
ครับผม
ปีที่เท่าไหร่แล้ว
อันนี้ของบาสเป็นปีที่เท่าไหร่ฮะ
โอ้โห น่าจะสาม
3ใช่ไหม
สามครับ
ของแม็กน่าจะ5 ปีแล้วครับ
เฮ้ย
มาทุกปีครับ
ต้องฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม
ไม่เป็นไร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 
<laughs> ครับผม
แล้ววันนี้แม็กมีเดินแบบ
ใช่ครับผมก็วันนี้ทำหลายอย่างมากๆเลย
อ่า สุด
นะครับก็มีทั้งเสื้อซิกโค้ดนะครับแล้วก็มีมาทางบูธอิสกิน
ๆ ใช่ ครับผม
แล้วก็มีเดินแบบเดินพรมกับบาสใช่แล้วก็เป็นเดินแบบของ System นะครับผมแล้วนี่
เดินพรม เดินพรมก่อนแล้วก็เดินแบบโอ้โห
มาตรงนี้เลย
บรรยากาศในการขายเสื้อเมื่อ
เป็นไงตะกี้อยู่อ๋อขายเสื้อผ้าใช่ไหมฮะเป็นไงบ้างครับ
โห ก็โอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับ
คนเยอะมากครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาอุดหนุนซิโคนนะครับผมว่ายย่อนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับผม
ย่อเลยครับ
กระแสตอบรับดีเกินคาด
จริงๆดีมากจริงๆนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมและใครที่ยังไม่มีนะครับซิกโค้ดครับผม
จริงครับ ใช่ จัดเลยนะฮะ
ตามไปได้ครับ
วันนี้เป็นวันที่ให้แฟนคลับ pre-order ด้วย
ใช่ครับผมวันนี้เป็นวันแรกที่ pre-order
เปิดวันแรกเลยนะครับผมสำหรับซิโค้ดครับแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อให้ติดตามในเพจนะครับผม
ใช่ครับผม ถูกต้อง ตาม ถูกต้องครับ
แล้วจะเริ่มเปิดขายแบบ
นี่ ต้องรอติดตามดูนะครับผมเพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆบอกนะฮะทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่มีให้บอกเรื่อย
แต่ยังไงเสื้อมีกันทุกคนแน่นอน
ๆ
แล้วเราจะมีหน้าร้านไหมหรือว่าขายแค่ออนไลน์
เอาหน้าร้านเลยเหรอ
เอาหน้าร้านเลยเหรอเปิดวันแรกนะ
เปิดข้างๆหลุยส์
<laughs>
ตุง
เลยนะ
<laughs> ลิ้นพันก็ดีครับ
ไม่ได้ ก็ คิดว่า ออนไลน์ไปก่อน
ถูกต้อง
ให้ทุกคนลองชิมซิกโค้ดก่อน
ใช่เพราะว่าวันนี้เรานี่เปิดหน้าร้านวันแรก
ว่าเป็นไง ใช่มีหน้าร้าน
หน้าร้านมีแค่ที่นี่นะครับแค่วันนี้ด้วยถูกต้องครับ
มีแค่วันนี้นะ <laughs> ครับผมใช่
เรา feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้างที่เขาแบบเห็นแบบเราแบบจริงๆ
เขาเพิ่งเห็นวันนี้วันแรก
ใช่ครับผม
ใช่จริงๆเมื่อวานมีลงแบบลงใน IG
spoil นิดหน่อย
ลง spoil ใน IG ไปแล้วแต่ว่าวันนี้ได้เห็นวันแรกเห็นก็แฟนๆก็ชอบมากนะครับผมแบบ
ใช่ครับผม
หลายตัวเลยนะมีทั้งหมวกด้วยมีทั้งเสื้อด้วยเสื้อมี4แบบหมวกมีอีก 2แบบนะครับสามารถติดตามกันได้
ถูก ใช่ ใช่ครับผม โอ้โห ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับซิกโค้ดบอกเลยว่าแต่ละดีไซน์เนี่ยคือมันเป็นรูปหน้าเรา
ถูกต้องครับผม นั่นนะ ถูก
แต่เราก็จะ blend รูปหน้าให้แบบเฮ้ยมีความแฟชั่น
เข้ากับ แฟชั่น character
character ได้อีก
ธีมต่างๆ
ยังไงฝากด้วยครับ
แล้วอันนี้คือทั้งคู่ออกแบบกันเอง
ใช่ครับผม
นั่งงมกันอยู่2คนเลยครับ
สองคนเลยฮะ ใช่
ไม่แล้วตอนที่แบบค่อยๆปล่อยแบบออกมาแบบ feedback จากแฟนๆ
คือตอนแรกเรา spoil ก่อน spoil เห็นทีละนิดทีละนิดแล้วเสร็จปุ๊บ
ใช่ครับ ใช่แวบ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 
แฟนๆบอกว่าเอ้ยรีบปล่อยได้แล้วใช่แต่จริงๆเราทำเสร็จมาสักพักแล้วแหละ
รีบปล่อยเธอ ครับผม
ใช่แต่ว่ามันด้วยไทม์ไลน์ที่มัน
ใช่
ติดกับหลายๆอย่างนะครับก็เลย
แล้วก็เอาทำลายที่น่ารักที่สุด
ใช่ก็รู้สึกว่าที่นี่เป็นที่ที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด
ถูกครับผม
เราจะมีแบบ cross brand กันว่าแบบ Six Code X Game Room Six
เฮ้ย
Series
จริง ๆแล้ว
นี่น่าสนใจนะครับ
<coughs> เฮ้ย
นี่น่าสนใจเลยนะครับ
เอาไว้ไปว่ากันแล้วกัน
<laughs>
<laughs> เอาซิโค้ดก่อน
โอเคโอเค
ครับผม
พูดถึงแฟน fan meet ล่าสุด
ล่าสุด
Fansign
แฟน
ที่จะถึ
ที่จะถึง
งปะ
ล่าสุด
อะไรนะพี่
น่าเดียวอะไรนะ
เขาว่าไงนะ
ไม่ได้ยินเลยตอนเนี้ย
ผมว่า
มีที่เธอเพิ่งกลับมา
อ๋อ
เวียดนาม ใจติม
ใจต
ใจติมใจีติมใจติม
ม คือเอาจริงๆไปเวียดนามครั้งนี้สนุกมาก
<laughs> อะไรกัน
สนุกมาก
ใช่เพราะไป8คน
ใช่ไปครั้งแรกที่เป็นครบ8 คน แล้วมันมั่ว
ถูกครับ <laughs> มันมั่วจริงเพราะว่า 8คน8
<laughs>
character
ใช่
8ความสนุกสนาน
ใช่แต่ว่างานนี่คือถูกต้องหมดนะแต่หมายถึงว่าพวกเรามั่วกันเอง
ใช่ครับ
ใช่ครับแต่ว่าสนุกมาก
สุขสน ครับผม
สนุกมากจริงๆใช่เดี๋ยวต้องรอดูว่าคราวหน้าจะไปที่ไหนอีก
ชอบ เวลาไป8คนมากครับผม ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงสำหรับ part 2ถึงไหนละ
part 2
part 2
เห็นเขาว่าเริ่ม confirm คิวกันละ บอกได้เท่านี้
เอ้ย
confirm คิวกันละ
เกือบจะพูดอีกแล้วเนี่ย
<laughs> คุณอรน
นั่น
คุณอรนเริ่ม
ถูก
confirm คิวกันแล้วครับนี่มาแล้วเดิน
ใช่ครับนี่กำลังมาแล้วนี่โอ้โห
act มาเลยนี่เออ
เนี่ยไม่ใช่นี่อยู่นี่
อ๋ ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แหมแล้วก็แซวมันแล้วกันนะฮะ
เชียร์ อะไรนะครับนี่เขาทักแล้วเนี่ยว่า
นี่
อ๋อใจตีมใจตีมใจตีม
ใจตีมเอาอีกแล้วข้ามช่องกันอีกแล้วนะท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรฮะเรายังวนกลับมาได้นะครับผม
เรื่องที่ 2ครับผมก็เมื่อวานมีถ่ายไปแล้วครับ
ครับ เรื่องที่ 2 ใช่
เรียกว่าเป็นถ่ายโปรโมท
เฮ้
เนี่ยไม่ได้วางช่วงวันชุลมุนอย่างเงี้ยดีใช่ถ่ายโปรโมทไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวได้ติดตามกันเร็วๆนี้เลย
ย ชลมุนเดี๋ยวไม่รู้ ฝากครับผม
ใช่ครับผม
ฝากเรื่องที่2แล้วก็ part 2ก็ใกล้จะมาละฝากทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นFourever
ใช่
You part 2นะครับผม <coughs> แล้วก็5 4 3 2 Fourever You part 2นะครับแล้วก็ซีรีส์ของ
part
MaxkyBas นะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยฝากซีโค้ดด้วยครับ
ครับเรื่องต่อไป ถูกต้องครับ
แล้วก็ฝากผลงานของ แม็กกี้บาสด้วยครับ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยหมดแล้วพี่หมดแล้ว
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันนะครับ